สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตหล่อนิดนึงนะครับ วันนี้ผมมีภารกิจที่จะต้องไปบริการเคลมสินไหมมรณกรรมนะครับ ให้กับลูกค้าที่ จังหวัดโคราชนะครับ อยู่ที่บัวใหญ่นะครับ ก็จะได้ไปร่วมงานฌาปนกิจของลูกค้าด้วย แล้วก็ไปทำเรื่องเคลมให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ต้องใช้ดูจาก ระยะทางแล้วก็อาจจะใช้เวลาอยู่ สัก2 ชั่วโมงกว่านะครับ ดูจาก GPS นะครับ วันนี้ก็จริงๆแล้วการเคลมประกันสินไหมมรณกรรมนะครับ ลูกค้าก็ถ้าไม่มีตัวแทน บริการนะครับ ลูกค้าก็สามารถโทรเข้าไปที่ เบอร์ call center นะครับ 1581 ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับ ว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรส่งเอกสารอย่างไรนะครับ แต่ลูกค้าของผมนะครับที่ถึงจะอยู่ไกลนิดนึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่าผมอยากจะไป ร่วมงานด้วย แล้วก็ไป รวบรวมเอกสารเก็บเอกสารส่งเข้าบริษัทเพื่อจะให้ลูกค้านะครับได้เงินออกมาไวนะครับ เพราะว่างานแบบนี้บางทีลูกค้าไม่ได้เตรียมตัวนะครับ ก็อาจจะต้องมีภาระมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเราก็อยากจะ ทำเรื่องเคลมให้ได้เงินไวที่สุดนะครับ วันนี้ก็เป็น งานบริการอีกวันหนึ่งครับ สวัสดีครับ